สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผู้พันก็จะพา พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมารับชมการ ทำสิ่งของจากน้ำอัดลม ขวดเหลือใช้นี้ที่เรากินน้ำเขาหมดไปแล้วก็เหลือขวดแบบนี้จะทิ้งไปก็ จะเสียประโยชน์ก็นำมาประดิษฐ์สิ่งของกันเลยครับที่เพื่อนำไปใช้งานนำมีดนะครับมา ตัดขวดน้ำอัดลม นะครับ ก็ตัดให้เขา ได้คอขวดแบบนี้ นะครับ มันไม่เสมอกัน นะครับ เราก็นำกรรไกรครับ มาตัด ให้เขาเสมอกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเขาเรียบร้อยแล้วก็เขาแห้งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็นำนี่นะครับเตารีด นะครับเพื่อที่จะทำให้ขอบเขาแข็งแรงโดยการที่จะขึงความร้อนนะครับเราก็เปิดอุณหภูมิที่ รีดผ้าปกตินะครับไม่ต้องเปิดจน ร้อนจนสุดนะครับเมื่อได้อุณหภูมิแล้วนะครับเราค่อยๆขึง พลาสติกไปแบบนี้นะครับ นี่ครับเขาก็จะเริ่ม หุบตัวเข้าไปแบบนี้นะครับเมื่อโดนความร้อน เนี่ยเขาก็จะ แข็งตัวแล้วก็แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับเมื่อโดนความร้อนพอเขาหุบเข้าไปนะครับแบบนี้ หุบเข้าไปแบบนี้เลย เมื่อเรา ลนเขาเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการติดตั้งนะครับเพื่อที่จะใช้งาน ก็ที่เราจะใช้ยึดก็เป็นสกรู ตัวเล็กแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูความยาวของน็อต ก็ได้ครับ นี่ครับ ก็ยึดเขาลงไป กับไม้เลยครับ อุปกรณ์ขวดน้ำเราก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สภาพแข็งแรงเลยครับ นะครับก็ไว้แขวนสิ่งของอเนกประสงค์ได้เลยครับนี่ ครับ นะครับ แขวน หมวกก็ได้ครับ ครับ ใช้งานได้ดีแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ ก็ผู้พันก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผู้พันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ